สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ได้ยินข่าวคราวนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่100%ดีนักนะครับ แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก นะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพที่จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ จังหวัดสงขลา การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทีมชาติไทยเนี่ย ได้เชิญทีมชาติซีเรีย ทีมชาติทาจิกิสถาน แล้วก็ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับมาร่วมแข่งขันในฟุตบอลถ้วย เกียรติยศครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 50 เป็นรายการแข่งขันฟุตบอล ประเภทถ้วยที่ เก่าแก่ที่สุดอันดับ 2 ของทวีปเอเชีย ถือว่าเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่นะครับในทวีปนี้ คิงคัพเนี่ยผมดูมาแต่เด็กแล้วครับ คือเป็นถ้วยที่เป็น เกียรติยศของชาติเราเลยนะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลมีการแข่งขันมายาวนาน นะครับถึง 50 ครั้งแล้วครั้งนี้นะครับ โดยผลการประกบคู่นะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับในวันที่ 11 ตุลาคม และทีมชาติซีเรียจะลงสนามพบกับ ทีมชาติทาจิกิสถานนะครับ ในนัดแรกที่จะเจอกันวันที่ 11 เช่นเดียวกัน แล้วก็จะเอาผู้ชนะนะครับมาชิงชนะเลิศในวันที่ 14 แล้วผู้แพ้จะชิงที่ 3 ดังนั้นนะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นการแข่งขันที่คูณ 2 นะนอกจากจะชิงถ้วยคิงคัพ ถ้วยแห่งเกียรติยศของชาติเราแล้ว ก็ยังจะเป็นการแข่งขัน International A Match ทั้ง 2 แมตช์นะครับ เพราะว่าในตาราง FIFA Day เนี่ย ในตารางที่ทาง FIFA เขาจัดมาให้สำหรับการแข่งขัน International A Match เนี่ยเขากำหนดเดือนตุลาคม 2024 เนี่ย ให้สามารถแข่งขันได้ในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ครับ ก็ตรงกับการแข่งขันคิงคัพของเราพอดี ไอ้เรื่องที่ผมบอกว่ามันน่าตื่นเต้นเนี่ย นะครับวันนี้นะครับทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ย นะครับได้แถลงข่าวเกี่ยวกับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ บอกว่าจะเป็นการแข่งขันที่ ยิ่งใหญ่นะครับ สมกับที่จังหวัดสงขลาเนี่ยได้จัดงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเลย ครั้งนี้นะครับก็คาดว่านะแฟนบอลชาวใต้เนี่ย ก็จะสามารถเข้ามาชมการแข่งขันได้นะครับอย่างสะดวก ไปแข่งถึงปักใต้ครับไม่ได้แข่งที่กรุงเทพ ครั้งนี้นะครับสนามแตกแน่นอน เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยแฟนบอลชาวใต้เนี่ยไม่ได้น้อยหน้าภาคอื่นนะเกี่ยวกับความรักฟุตบอลเนี่ย นะครับ แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้มาดามแป้งก็จะ พูดคุยประสานงานกับทางสโมสรต่างๆ ให้เอานักเตะที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติไทยเนี่ยมาร่วมการแข่งขันให้เยอะที่สุด นะครับรวมทั้งนะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ เกี่ยวกับนักเตะลูกครึ่งต่างชาติของเรานี่แหละครับ ซึ่งมีกระแสข่าวมาเยอะพอสมควร นะฮะแต่มาดามแป้งยังพูดไม่ชัดนัก แต่เท่าที่ผ่านมาที่มาดามแป้งไปติดต่อมาเนี่ยเท่าที่เราเห็นมาหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีจู๊ดเบลครับจู๊ดซุมซับเบล แล้วก็อีริกคาวนี่แหละครับที่เราดูแล้วนะ มีการพูดคุยเบื้องต้นจากทางมาดามแป้งและจู๊ดซุนซับเบลเนี่ย นะครับก็ได้เดินทางมาทำบัตรประชาชน ในช่วงที่ทีมชาติไทยเราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก กับสิงคโปร์นะฮะท่านคงจำได้ดีที่จูดเบลเข้ามาชมการแข่งขันด้วยที่สนามราชมังคลา จูดซุนซับเบลเนี่ยเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยสังกัดอยู่สโมสรคอร์โดบานะครับในลีก2สเปน นะครับเขาเล่นตำแหน่งเดียวกันนะกับกุสตาฟสันนะในทีมยังบัตรเราเนี่ยคือศูนย์หน้าตัวเป้า อดีตนะครับเขาเคยเป็นนักเตะ ทีมเยาวชนU21 ปีนะครับของท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนหน้านั้นนะครับเขาอยู่ที่ เชลซี นะครับแล้วเขาเคยติดทีมใหญ่ของเชลซีมาด้วย นะครับก่อนจะมาเป็นทีมเยาวชนของสเปอร์ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ ย้ายมาอยู่ที่สโมสรคอร์โดบา โดยนะครับมีเงื่อนไขทางสเปอร์ว่าถ้าเกิดว่าจูดเบลเนี่ยจะย้ายทีมเนี่ย ก็ต้องแบ่งส่วนแบ่งค่าตัวให้กับทางสโมสรดั้งเดิมก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วย ก็ถือว่าเป็นนักเตะในดีกรีพรีเมียร์ลีกเลยครับแล้วก็มาลงสนามให้กับคอร์โดบาที่สเปนอีก ถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่อันตรายอย่างยิ่งถ้าเกิดเข้ามาเสริมทัพกับทีมชาติไทยเรานะครับเล่นกับกุสตาฟสันเล่นกับสุพนัทเนี่ย ผมคิดว่าจะเพิ่มความอันตรายในแดนหน้าของเราได้เยอะครับ ตัวนี้ก็น่าจะลองนะผมคิดว่าทางอิชิเองก็อยากจะลองเหมือนกัน นะครับก็น่าจะเป็นสีสัน เป็นสิ่งที่มาเพิ่มศักยภาพให้กับทีมชาติไทยเราเป็นอย่างดีสำหรับแดนหน้า แล้วทีนี้อีริคคาวแล้วครับ อีริคคาวเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเป็นลูกครึ่งชาวสวีเดน นะครับปัจจุบัน สังกัดอยู่ในสโมสร AGF Aarhus นะครับทีมดังในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก อีริคคาวเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ เล่นกองหลังนะตำแหน่งเดียวกันนะครับกับโจนาธานเข็มดีแต่สามารถลงคู่ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะลอง อีริคคาวเขาก็ค่อนข้างที่จะมีฟุตบอลเป็นฟุตบอลในคลาสยุโรปนะ คิดว่านะถ้าทีมชาติไทยเราได้2ตัวนี้มาจูดเบลแล้วก็อีริคคาวเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะลูกครึ่งนะมีคุณแม่เป็นคนไทย คุณพ่อเป็นคนสวีเดนแล้วจูดเบลคุณพ่อเป็นคนอังกฤษ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับเพราะว่าน้องสองคนเขามีสิทธิ์จะเป็นคนไทยและมีสิทธิ์จะเล่นให้ทีมชาติไทย 100% นะครับแต่ด้าน passion ด้านความรู้สึกด้านการทุ่มเทนะครับแล้วการเข้ามาร่วมทีมเนี่ย จะผสมกลมกลืนแล้วก็เป็นช้างศึกที่ยอดเยี่ยมได้ไหมในอนาคตเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าน้องเขาต้องลองมาเล่นกับทีมชาติไทยก่อน นะครับส่วนลูกโซ่นะครับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยเขาผ่านเกณฑ์ไปหมดแล้วครับก็เป็นคนไทย100 ล้านเปอร์เซ็นต์เขารักทีมชาติไทยครับครั้งนี้นะครับนิโคลัสมิเกลสันก็จะบินมาแข่งขันอีก กลับมาอีกรอบหนึ่งครับกับคิงคัพเดือนหน้าเนี่ย ทัวร์ไปทัวร์มาเลยครับ นิโคลัสมิเกลสัน ครั้งนี้นะครับเราจะได้ เห็นทีมชาติไทยค่อนข้างจะสดใสนะ ทั้งทีมที่เป็นเลือดใหม่นะ young blood ของเรา น่าจะมีซูเปอร์สตาร์อย่างพี่เจมาอีกนะ พี่อุ้มอย่างนี้น่าจะเข้ามาติดทีมนี้ เพื่อจะเป็นสีสันในการแข่งขัน แล้วก็ผลงานจะได้ออกมาโดดเด่นทำให้แฟนบอลชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงทางภาคใต้เนี่ยมีความสุขในการชมเกม นะครับ ส่วนบัตรการแข่งขันเนี่ยผมพูดไปแล้วนะในคลิปที่แล้วเนี่ยการแข่งขันก็จะมีในวันที่ 11 กับวันที่ 14 การแข่งขันวันที่ 11ไทยเราจะเจอกับฟิลิปปินส์ ส่วนซีเรียก็จะพบกับทาจิกิสถาน แล้วก็วันที่ 14 เนี่ยก็หวังว่าไทยเราจะสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้และเข้าชิงในเวลา 20 นาฬิกานะครับ ก็จะได้พบกับผู้ชนะระหว่างซีเรียกับทาจี ครั้งนี้นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับรวมทั้งเพจช้างศึกฟุตบอลไทย FA Thailand ครับก็ถ่ายทอดสดให้ชม ต่อไปนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโดยเฉพาะทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้เราชมกันยาวๆครับไปจนถึงต้นปีหน้าเลยใน ฟุตบอลในช่วง AFF ปลายปีด้วยนะครับอันนี้ทางมาดามแป้งแล้วก็ผู้แทนจากไทยรัฐทีวีก็ได้แถลงการออกมาแล้วก็ ฝากขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทีม งานแล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับที่ กระโดดเข้ามานะเป็น ถ่ายทอดสดให้ชาวไทยได้ดูในฟุตบอลแมตช์สำคัญของทีมชาติไทยซึ่งมันสำคัญอย่างยิ่งนะ แต่ดีขนาดไหนถ้าไม่ได้ถ่ายทอดสดก็ไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไง ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะให้การสนับสนุน ชมกันเยอะครับเพื่อจะให้เรตติ้งมันดีแล้วเราจะได้มีฟุตบอลดีๆดูกันต่อไป การแข่งขันครั้งนี้นะครับอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่ามันโฟกัสได้2อย่างนะไอ้อย่างแรกก็คือถ้วย แห่งเกียรติยศของเราเลยนะถ้วยคิงคัพเนี่ยถ้วยพระราชาเรานี่แหละคิงคัพเนี่ย เราจะต้อง เอาไว้ที่บ้านเราให้ได้ นะครับ ครั้งนี้เราจะพบกับซีเรีย ทีมอันดับสูงนะ ranking ที่ 93 ของโลก แล้วเราจะพบกับมีโอกาสพบกับทาจิกิสถาน นะครับทีม ranking อันดับ 103 ซึ่งอยู่ต่ำกว่าเรา และพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ranking อันดับ 147 ก็อยู่ต่ำกว่าเราเยอะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันประมาทไม่ได้ครับเราเจอฟิลิปปินส์ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน นะครับดังนั้นมันจะต้องตั้งสมาธิในการแข่งขันกับทีมเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเจอทีมชาติไหนก็ตามแต่และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2แมตช์ในวันที่ 11 กับวันที่ 14 เนี่ยมันเป็น International A Match ซึ่งตรงนี้นะครับแฟนบอลไทยครอบครัวฟุตบอลไทยจะต้องโฟกัสนะครับว่า2แมตช์นี้ มันเป็นการเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะ ฟีฟ่าเขากำหนดมาแล้วนะครับว่าทีมชาติไทยเรามันอยู่นอกทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 18 ทีมสุดท้ายเนี่ย เรามีโอกาสเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าโลกนะครับเขามีปฏิทินมาให้เนี่ยปลายปีเนี่ย มันเหลืออยู่แค่ 4 แมตช์ครับ ที่เราสามารถแข่งขันได้ นะครับเพราะว่าเราเจอกับเวียดนามไปแล้วแล้วเราเสียแมตช์กับทางรัสเซียไปแล้วที่เวียดนามนะที่เจอพายุ ปกติมันจะมี6แมตช์นะ เราเจอเวียดนามมันทำให้อันดับเรานะครับจาก101ขึ้นมาเป็นอันดับ100เราขยับขึ้นมาแล้วครับตอนแรกก็99ครับ พอดีข้างบนเขานะบาเรนเขาชนะหลายนัด เขาก็เลยมีคะแนน10กว่าคะแนน มันก็เลยดันเราลงมาครับมาอยู่ที่อันดับ100แต่ก็ top 100นะตอนนี้ไทยเราอยู่ top 100มีเพื่อนมาถามนะครับตอนนี้ ranking เราอยู่ที่100ครับ top 100ครับอยู่อันดับที่100ของโลก และตอนนี้นะครับเราจะพบกับ ทัวร์นาเมนต์สำคัญคือ King Cup เนี่ยนะฮะเรามีโอกาสได้เจอกับทีมอย่างซีเรีย ซึ่งมีอันดับ ranking สูง เรามีโอกาสได้เจอกับฟิลิปปินส์ทาจิกิสถาน ตัวนี้ก็เก็บคะแนนได้ครับ คะแนนก็ได้ไม่แตกต่างจากเวียดนามหรอกครับ ถ้าชนะได้ก็ได้ประมาณ 4-5 คะแนน แต่ถ้าเราสามารถเอาชนะซีเรียได้ นะครับคะแนนมันจะขึ้นมากกว่านั้น จะขึ้นไปถึง 6-7 คะแนนนะฮะ แต่ถ้ารวมกันทั้ง2แมตช์ถ้าเราสามารถเก็บผลชัยชนะได้คะแนน ranking เราจะขึ้นไป 10 กว่าคะแนนครับ อันนี้โอกาสที่เราจะกระโดดขึ้นไปอีก 2 ระดับเนี่ยมีสิทธิ์สูงมาก ดังนั้นเรามาลุ้นช่วยกันครับ ตอนนี้จีนเขาร่วงลงมาถึงอันดับ 91 แล้ว แล้วมีสิทธิ์จะร่วงลงไปอีกนะ ถ้าเกิดจีนทำผลงานได้ไม่ดี และเราจะต้องเล็งผลการแข่งขันที่จะ เบียดจีนเข้าไปนะครับ เบียดจีนเบียดบาเรนเบียดโอมานขึ้นไปให้ได้ ตัวนี้มันจะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ และทำให้เราเนี่ยมีเป้าหมายในการก้าวเดินไปสู่ระดับสูงขึ้นต่อไปในอนาคต ตรงนี้ครับเป็นจุดที่ผมบอกว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ 4 แมตช์นะ เราเหลืออยู่แค่ 4 แมตช์ในปีนี้ 2024 เนี่ยในการเก็บ ranking ฟีฟ่า แมตช์แรกคือวันที่ 11 ที่เราเจอกับฟิลิปปินส์เราต้องชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ครับ ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 4 คะแนนครับถ้าเราชนะได้ เราจะเพิ่มขึ้น โอกาสเราอาจจะขยับขึ้นไปอีกระดับก็ได้ นะครับแล้วในแมตช์ที่ 2 คือ วันที่ 14 ครับ เราจะพบนะครับผู้ชนะหรือแพ้ระหว่างซีเรียกับทาจิกิสถาน ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เราได้เก็บ ranking ฟีฟ่าใน2แมตช์ครับ ครั้งนี้นะครับInternational A Match อาจจะเป็นการชิงชนะเลิศหรือชิงที่ 3 ก็ได้ แต่ผมหวังว่าเราจะได้ชิงชนะเลิศเพราะว่าการผ่านฟิลิปปินส์คงไม่ยากเกินไปนัก แต่เราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน และครั้งนี้ที่น่ายินดีนะครับที่มาดามแป้งจะติดต่อไปยังสโมสรต่างๆ ให้ปล่อยซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปเรามา ร่วมการแข่งขันในคิงคัพ เพราะว่าตอนนี้ทางสงขลาเขาจัดเป็นงานยิ่งใหญ่มาก นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกมาเป็น ท่านประธานเลยนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็มี แม้กระทั่งมีมาสคอตนะมีมาสคอตมี การประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวาง คล้ายๆกับ ทัวร์นาเมนต์ที่เราแข่งมาเมื่อกี้ครับที่เกาหลี นะครับที่โซเออร์ซอนัสครับเนี่ยที่เขาโปรโมทกรุงโซลของเขานะฮะ สงขลาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ สงขลายินดีอย่างมากเลยที่ได้จัดฟุตบอลนะครับที่เป็นเกียรติยศแก่จังหวัดเนี่ยเป็นถ้วย ระดับสูงของชาติเราก็คือถ้วยคิงคัพเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยมาดามแป้งประกาศครับจะเอาถ้วยไว้ในประเทศไทยให้ได้ ดังนั้นก็จะระดมนักเตะที่ดีที่สุดของชาติไทยเราเนี่ยลงสนามที่สงขลาที่สนามติณสูลานนท์ครั้งนี้แน่นอน ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็เกี่ยวกับเรื่อง จู๊ดเบลกับอีริคคาวนี่แหละครับ ที่มีกระแสข่าวมานะครับ เรื่องอีริคคาวกับจู๊ดเบลเนี่ยผมเคยพูดมาหลายคลิปเลยแหละ เกี่ยวกับทัศนคติมุมมองของจู๊ดเบลแต่ตอนนี้จู๊ดเบลไม่ได้อยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วครับ โอกาสที่ติดทีมชาติอังกฤษมีน้อยเต็มที เพราะว่ามันนอกสายตาสเกลทีมชาติของอังกฤษแล้วครับ ถ้ามาอยู่ในลีกสเปนโดยเฉพาะในลีกา2เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่จู๊ดเบลจะติดทีมชาติอังกฤษมีน้อยมาก และโอกาสนี้เป็นโอกาสทองนะครับ ถ้าจู๊ดเบลจะเข้ามาติดทีมชาติไทย แต่ผมประเมินว่าน่าจะเป็นปีหน้า แต่ครั้งนี้เร็วกว่าที่ผมคิดนะครับ ได้ยินข่าวนะ มาดามแป้งอาจจะดึงจู๊ดเบลมาเลย ซึ่งจู๊ดเบลก็พร้อมนะครับเขามีบัตรประชาชนแล้วอีริคคาวก็ถือว่าพร้อมนะที่จะมาเล่นให้เรานะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มาได้เลยทันที เพราะว่านักเตะคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสไทยนะครับ เขาเคยมาเล่นU23แล้วคือเอราวันกาเนเย่ ถ้าได้เอราวันมาอีกคนหนึ่งจะเพิ่มสีสันเพิ่มเข้าไปอีกครับ งานนี้สนุกแน่ครับ ลูกครึ่งเราเนี่ยมันไม่เหมือนลูกเสี้ยวนะครับ ขอให้แยกแยะด้วยมีเพื่อนบางคนยังมาคอมเมนต์ช่องผมอีกว่า อยากจะเห็นการโอนตัวผู้เล่นนะครับ เหมือนอินโดนีเซีย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผมพูดจะเหนื่อยแล้วนะฮะลูกครึ่งเนี่ยได้ครับไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นลูกเสี้ยวหรือโอนตัวเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเกิดปัญหาในอนาคตนะครับ การใช้นักเตะลูกครึ่งก็ดีมันยอมรับความหลากหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเล่นบอลเป็นระบบ ไม่ได้อาศัยตัวลูกครึ่งหรือตัวฮีโร่อย่างเดียว ความหมายผมหมายความว่าเมื่อนักเตะลูกครึ่งเหล่านี้ไม่ได้มาร่วมทีม ทีมชาติไทยก็สามารถดำรงสถานะฝีเท้าได้ โดยใช้นักเตะที่เป็นคนไทยล้วนๆเนี่ย ตรงนี้แหละครับคือจุดมุ่งหมาย คือจุดมุ่งหมายเลยนะครับ มันต้องทำทีมให้ได้ระดับนี้ ไม่ใช่นะครับ เราไปโอนตัวเนเธอร์แลนด์มาหรือโอนตัวอังกฤษมาเนี่ยนะครับ แล้วพอนักเตะโอนตัวหรือลูกเสี้ยวหายไปเนี่ย ทีมทรุดฮวบนี่ไม่ได้ครับ ระบบนั้นเนี่ยไม่ควรจะเดินอย่างยิ่งเลย ถ้าเกิดว่าจะเดินนะก็ควรจะเดิน Japan Way นี่แหละใช้ลูกครึ่งนะครับ เราเปิดความหลากหลาย เพราะว่าเขาก็เป็นคนไทย ลูกครึ่งก็เป็นคนไทยเนี่ยให้เขามาเล่น เพราะว่าเขาได้พัฒนาฝีเท้าทางด้านเทคนิคฟุตบอลเขามาจากยุโรปเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับแก่ทีมแล้วก็แก่นักเตะในบ้านเราด้วยในการที่จะเล่นใน speed บอลนะเขาจะดึง speed บอลขึ้นนะ ถ้าเกิดเขามาเล่นกับเราเนี่ย เหมือนนิโก้เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคใช้ speed บอลที่เป็นของยุโรปเนี่ยมาดึงจังหวะบอลของทีมชาติไทยเราขึ้น มันทำให้เราเกิดความคุ้นเคยเยาวชนเราก็จะเห็นนะครับ เขาเป็นคนไทยครับ ตรงนี้แหละผมสนับสนุนความหลากหลายในระบบ Japan Way เนี่ยเขาเปิดโอกาสแน่นอนครับ แต่เรื่องการโอนตัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนัก และโดยเฉพาะมันก็ต้องใช้เท่าที่จำเป็น ไม่ใช่ทั้งทีมครับ อันนั้นก็ไม่ดี ดังนั้นนะครับ การมาของจูดเบลและอีริคคาวแล้วก็เอราวันกาดิเย่นะเอาอะเราอาจจะได้เห็นในคิงคัพนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่ถึง 100%นะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ตอนแรกเนี่ยผมเดาว่าจูดเบลน่าจะมาปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าแต่ครั้งนี้มาเร็วกว่าที่คิด และมีโอกาสที่มาดามแป้งจะดึงมาเลย ก็ดีครับจะได้เพิ่มสีสันในช่วงที่ยังบัตรทีมใหม่เรากำลังสร้างพอดี นะครับ นักเตะหนุ่มเหล่านี้นะมีแต่นักเตะหนุ่มนะครับจูดเบลอิริคาว แล้วก็เอราวันกาดิเย่เนี่ย นะครับผมคิดว่าเล่นได้นะ เขาเคยมาช่วยU23ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ทาง โค้ชอิชิก็เห็นตัวแล้วนะครับเห็นฝีเท้าแล้ว ช่วงนั้นอิชิไปเป็นที่ปรึกษาของโค้ชอะนะ ก็ได้เห็นฝีเท้าของเอราวันแล้วและเอราวันก็เคยมี record นะครับในการติดทีมชาติไทยชุดU23เอราวันจะมานะ ถ้าทางสมาคมเราเรียกตัวไปคงจะมา มันอยู่ที่การให้โอกาสว่าจะให้โอกาสเอราวันไหมเพราะเอราวัน ตอนนี้น่าจะอายุประมาณสักย่าง 20 นะ ยังถือว่าอายุน้อย 18-19 ปี ย่าง 20 นะครับ ถ้าขึ้นมาติดทีมชาติ ผมคิดว่าดีนะ เอาเด็กๆ อายุประมาณนี้แหละขึ้นมาติดเลยครับ ถ้าสรีระเขาได้นะเขาเล่นในบอลยุโรปแล้วเขามีเทคนิคที่ถึงอะ ดึงขึ้นมาเลยครับ ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเลย นะครับ จะได้มีเวลาใช้งานนานๆนะ แล้วมันจะทำให้ฟุตบอลเราเนี่ยมีสีสันขึ้น แน่นอนครับ มันไม่ใช่ว่าจะน่าเบื่ออย่างเดียวนะฟุตบอลเนี่ย มันต้องกระตุ้นกระตุ้นด้วย กระตุ้นด้วยและใช้แผนการเล่นที่เป็นมาตรฐานในระบบ Japan Way ที่ 100%ด้วย แต่เรื่องการโอนตัวผู้เล่น ต่างสัญชาติ หรือการใช้ลูกเสี้ยวเนี่ย อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ มันเป็นอันตรายต่อทีมเรา นะครับ ไม่ดีต่ออนาคต ไม่ดีต่อการพัฒนาเยาวชน 4 ข้อนะครับของJapan Way เนี่ยคือ 1 พัฒนาทีมชาติให้ดีที่สุด พัฒนาทีมเยาวชนให้ถึงขีดสุด พัฒนาโค้ชนะครับให้ทั่วถึงและดีที่สุด และข้อสุดท้ายก็คือการประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลเนี่ย การโอนตัวผู้เล่นต่างสัญชาติ หรือการใช้ลูกเสี้ยวมันขัดกับกฎ4ข้อนี้ครับ มันไปไม่ได้ครับ ถ้าเราจะไป Japan Way เนี่ยเราจะเดินสายนั้น ก็ได้เป็นบางตัวนะครับ แต่ถ้าจะใช้เยอะเนี่ยไม่ได้ครับ ก็นี่แหละครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลชาวไทยนะครับ ครั้งนี้เรารอลุ้นคิงคัพเราจะได้เห็นนักเตะที่ผมกล่าวถึงมา ได้มาร่วมทีมชาติไทยในการสร้างสีสันในการแข่งขันครั้งนี้ และถ้าฝีเท้าดีเราจะได้นักเตะชั้นเยี่ยมนะครับสำหรับทีมชาติไทยในอนาคตที่จะลุยศึก เอเชียนคัพและลุยศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งหน้าครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์